ว้าแดงประณามโซเชียลไทยว่าปั่นข่าวก่อให้เกิดสงคราม แต่ถ้าไม่มีโซเชียลว้าแดงก็จะได้ดินแดนไปแบบฟรีๆ เพราะไม่มีใครกดดันนั่นเองนะครับ
แล้วเขาก็เห็นว่าของรัฐบาลไทยก็บอกว่าพวกโซเชียลชอบโจมตีไม่มีปัญหาเขาก็มาเอาแถลงมาใส่เลยมาเขียนเลยโซเชียลโจมตีเขาอยู่กันดีๆก็อยู่ดีๆสิครับเขาอยู่บนยอดเขาไงเขาอยู่บนพื้นที่ของเราก็สบายไง
Laboibin มีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สบายดีสวัสดีพี่น้องปองไปหมดสุคูสู่คนมาพบกับ Laboibin กับรายการอยากเล่าให้ฟัง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยสี่สิบ และใน อี พี นี้แอดจะมานำเสนอเกี่ยวกับประเด็นที่ว้าแดงประณามโซเชียลไทยว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ไทยและว้าแดงขัดแย้งกันรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเมื่อวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมาพี่ๆก็อาจจะได้เห็นหนังสือแถลงการจากทหารรัฐว้าชี้แจงว่าประเด็นความตึงเครียดระหว่างชายแดนไทยพม่านั้นไม่ใช่ความจริงสื่อบางส่วนได้ออกมากล่าวอ้างอย่างไร้ความรับผิดชอบและซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่ากองทัพว้าจะโจมตีกองทัพไทยนี้เป็นเพียงข่าวลือและก่อให้เกิดความขัดแย้งเท่านั้นรัฐว้าไม่เคยบอกว่าจะเป็นศัตรูกับกองทัพไทยหรือไปทำสงครามกับกองทัพไทยเลยสื่อบางสื่อประดิษฐ์คำกล่าวอ้างที่เป็นเท็จเหล่านี้อย่างมุ่งร้ายโดยเจตนาแอบแฝงความเป็นจริงแล้วว้าแดงก็แสวงหาสันติภาพอย่างไม่หยุดยั้งรัฐว้าขอประณามกลุ่มผู้สร้างข่าวลือเหล่านี้ที่จงใจสร้างความขัดแย้งและพยายามก่อให้เกิดสงครามนะครับหนึ่งในผู้โดนกล่าวประณามคือพลโทพงศกรรอดชมพูนะครับเพราะเป็นคนที่ออกมาแนะถึงวิธีจะสามารถเอาดินแดนของไทยกลับคืนมาและเป็นคนที่รู้แจ้งถึงเขตแดนไทยตั้งแต่สมัยอังกฤษปกครองพม่าท่านพงศกรบอกว่ากาลาโหมไทยจะบอกว่าว้าแดงก็เคลมว่าเป็นที่ของเขาไทยเราก็เคลมว่าเป็นที่ของเราพูดแบบนี้ไม่ได้เลยไทยเรามีหลักฐานมีแผนที่สมัยอังกฤษปกครองเราต้องนำหลักฐานเหล่านี้ไปยืนยันนะครับกับทางพม่าและทางจีนเพื่อให้จีนบอกว้าแดงต่อว่าว้านั้นล้ำดินแดนไทยจริงต้องทำให้ประชาชนได้เห็นไม่ใช่จะบอกประชาชนว่าไม่มีอะไรไม่มีได้ไงว้าแดงมันไปอยู่บนชั้นเขาแล้วนั่นคือดินแดนของไทยเรารายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปฟังเสียงจากท่านพงศกรก่อนนะครับผม
แล้วเขาก็เห็นว่าของรัฐบาลไทยก็บอกว่าพวกโซเชียลชอบโจมตีไม่มีปัญหาเขาก็มาเอาแถลงมาใส่เลยมาเขียนเลยโซเชียลโจมตีคุณกีตาร์ผมนี่เป็นเหยื่อใช่ไหมของการโจมการถูกบอกว่าเป็นคนสร้างปัญหาเขาอยู่กันดีๆก็อยู่ดีๆสิครับเขาอยู่บนยอดเขาไงเขาอยู่บนพื้นที่ของเราก็สบายไงหลักการเดียวกันมันไม่มีเรื่องยากเลยเรื่องชายแดนไทยง่ายๆทั้งหมดเลยเพียงแต่ว่าเราเนี่ยพยายามจะทำให้มันยุ่งยากโดยการบอกว่าโซเชียลนี่เป็นตัวต้นเหตุปั่นให้เกิดความวุ่นวายคุณกีตาร์เนี่ยตัวสำคัญสร้างเรื่องขึ้นมาจุดประเด็นให้ผมพูดเห็นไหมเนี่ยตอนนี้จะเกิดเรื่องเผยแพร่อีกแล้วเนี่ยเป็นความความโชคร้ายที่เราอยู่ในโซเชียลนะทั้งจริงคือต้องแจ้งเข้าไปว่าลุกล้ำคุณให้จีนเนี่ยคุยคุยกันว่าจะทำยังไงจีนก็ถอนไปแต่เราเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมันต้องเอาแผนไอ้กรมแผนที่ทหาร แล้วก็รัฐบาลเอามาชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจตรงกันก่อนทุกเส้นเลยนะตั้งแต่กัมพูชาแล้วก็เรื่องประมงแล้วก็เรื่องตรงว้าแดงทุกที่เลยทำกำกวมตลอดไม่ได้มีความจริงออกมาเลยว่าอะไรกันแน่ไม่มีข้อมูลออกมาเลยมันก็เลยทำให้ประชาชนก็ต้องคิดไปยุนคิดไปอย่างนี้แล้วก็กลายเป็นว่าเออมันมีทั้งสองอย่างก็คือเออไม่ว่าใครจะพูดถูกก็ตามแต่ฝั่งนู้นก็ถูกด้วยนะคิดอย่างนี้ไม่ได้ครับต้องฝั่งไทยที่ถูกต้องที่สุดตรงตามกฎหมายทะเลตรงตามเรื่องของ ไอ ยู ของประมงตรงตามเรื่องการไอ้สัญญาไทยกับอังกฤษเนี่ยปีสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดเนี่ยเอามายันว่าเรามีแค่นี้บอกเขาใช้สันปันน้ำดังนั้นอยู่บนอยู่บนสันเขาไม่ได้ต้องอยู่ข้างเขาอะไรเงี้ยก็พูดไปสิมันก็แค่นั้นเองไม่ได้มียากไงมันเป็นเรื่องหลักการทั่วๆไปเท่านั้นเองแต่ถ้าฝั่งไทยเองนะไม่ค่อยพูดชอบบอกไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วก็เสียเปรียบเขาอยู่ตลอดเวลา
ท่านพงศกรบอกว่าเพราะกลาโหมไทยบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรทุกอย่างตามแนวตะเข็บชายแดนอย่างปกติดีว่ามันเห็นคำแถลงของกลาโหมมันก็ทำเป็นแจ้งการออกมาว่าที่กองทัพไทยจะโจมตีวานั้นเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นไม่ใช่ความจริงตัวท่านเองก็โดนกล่าวหาว่าเป็นคนสร้างปัญหาว้าแดงเข้ายุของเขาดีๆจะไปสร้างเรื่องให้เขาทำไมท่านพงศกรก็เลยตอบกลับไปว่าใช่แล้วถูกต้องแล้วเขาอยู่ของเขาดีๆอยู่ดีๆบนชั้นเขาของเราไงถ้าไทยเราไม่ว่าอะไรว้าก็อยู่ได้แบบยาวๆสบายๆนะครับท่านยังบอกอีกว่าความเป็นจริงแล้วชายแดนไทยไม่มีอะไรยุ่งยากแต่เป็นฝ่ายไทยเราที่ทำให้มันยุ่งยากโดยการบอกว่าโซเชียลคือตัวปัญหาและเป็นต้นเหตุที่ก่อให้เกิดความวุ่นวายพิธีกรจากช่องต่างๆคือตัวปัญหาที่ตั้งประเด็นขึ้นมาให้นักวิชาการต่างๆวิเคราะห์นะครับท่านพงศกรอย่างแนะนำวิธีทางออกที่ดีที่สุดคือต้องไปแจ้งหาจีนให้จีนบอกว่าว่าว้าแดงนั้นมีการรุกล้ำจริงต้องถอยออกมานะแต่ทางการไทยนะครับต้องเอากรมแผนที่ทหารและรัฐบาลจัดแถลงการชี้แจงให้ประชาชนรับรู้ข้อเท็จจริงไม่ใช่แค่เขตแดนที่อำเภอปายเท่านั้นชายแดนกัมพูชาก็ต้องออกมาชี้แจงให้ชัดเจนเพื่อให้ประชาชนเข้าใจตรงกันไม่ใช่จะออกมาสัมภาษณ์บอกว่าไม่มีอะไรทำให้ประชาชนคิดไปเองว่าอย่างโน้นอย่างนี้แบบนี้ไม่ได้ข้อมูลทางว้าแดงไม่ชัดเจนไม่เป็นไรแต่ข้อมูลเขตแดนของไทยต้องชัดเจนเพราะเรานะครับยึดถือหลักการสากลต้องให้ตรงกับกฎหมายทะเลตรงกับ ไอ ยู ยู ของประมงนะครับต้องให้ตรงกับสัญญาไทยอังกฤษนะครับเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นำหลักฐานเหล่านี้มายังยืนว่าเขตแดนนี้เป็นของเราเมื่อก่อนไทยกับอังกฤษแบ่งเขตแดนโดยใช้นะครับชั้นปั่นน้ำดังนั้นว้าแดงจะอยู่บนชั้นเขาไม่ได้ต้องอยู่ข้างๆเขานะครับทางการไทยต้องชี้แจงแบบนี้แค่นั้นเองไม่มีอะไรยากเลยมันคือหลักการทั่วๆไปเท่านั้นแต่ฝั่งไทยกลับบอกว่าไม่มีอะไรทำให้ประชาชนขาดความเชื่อมั่นในตัวผู้นำนะครับในมุมมองของแอดนะครับการที่ว้าแดงออกมาแถลงหรือมี reaction ก็เพราะสื่อนะครับถ้าไม่มีสื่อไม่ว่าว้าแดงหรือกลาโหมก็จะอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรนะครับด้านชาวไทยและทหารราบก็แนะนำว่าไม่ต้องเจรจาแล้วและไม่ต้องอ่อนให้กับว้าหรอกทางว้าแดงและพม่าเขาไม่เคยเห็นหัวเราไม่เคยเห็นเราเป็นมิตรนะครับพวกเขาจ้องแต่จะแย่งชิงดินแดนของเราเราล้ำนาน้ำหรือเขตแดนเขาก็ยิงเราที่เขานะครับล้ำเข้ามาแดนเราเรากลับให้ข้าวให้น้ำและส่งกลับประเทศเมื่อเขาไม่เห็นค่าเรา มาเห็นหัวเรานะครับเราอย่าไปยอมเขาถ้ายอมก็เท่ากับว่าเรายอมให้ดินแดนเขาแบบฟรีๆรัฐบาลจะยอมก็ยอมไปแต่ประชาชนและทหารไม่ยอมเด็ดขาดนะครับจะไม่เสียดินแดนครั้งที่สิบสี่ สิบห้าแล้วกำลังพลเราเหนือกว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ของเราก็ล้ำสมัยกว่าซื้อมาแล้วต้องได้ใช้ถ้าซื้อมาแล้วยังเสียดินแดนจะซื้อมาเพื่ออะไรใช้งบมหาศาลนะครับทหารก็ไม่ต้องเกณฑ์กันแล้วถ้าเกณฑ์แล้วไม่สามารถปกป้องอธิปไตยนะครับต่อกับประเด็นนี้เราไปดูมุมมองของพี่น้องชาวไทยกันนะครับว่าพวกเขานั้นจะมีมุมมองกันอย่างไรชาวไทยท่านแรกให้มุมมองว่าท่านนายพลพูดชัดเจนมากเลยละเอียดขอนอกคอในชัดเจนรัฐบาลชื่อเพื่อไทยแต่บริหารประเทศยังไงไม่รู้ทำให้คนไทยรู้สึกว่าไม่ได้ทำเพื่อคนไทยแม้แต่นิดนะครับประเทศข้างบ้านและคนขายยาบ้าไม่เกรงใจเราเลยไม่รักษาสิทธิ์แม้แต่น้อยเหมือนเสียเปรียบทุกขบวนท่านะครับชาวไทยท่านที่สองให้มุมมองว่ายังไงก็ต้องออกเพราะอาณาเขตถ้าหากไม่ชัดเจนต้องมีเขต No Man Land อย่าไปประนีประนอมอย่าทิ้งปัญหาให้ลูกหลานนะครับถ้าเห็นผลประโยชน์ส่วนตัวใหญ่กว่าประเทศรัฐมนตรีต้องลาออกนะครับชาวไทยท่านที่สามให้มุมมองว่าทำไมเราไม่ยึดเฉียงตุงมาเป็นของไทยเลยพม่านะครับก็เคยยึดตะนาวศรีและถวายไปเราจะเอาคืนบ้างก็ได้นะนะครับชาวไทยท่านที่สี่ให้มุมมองว่าฟังพลโทดรพงศกรชื่นใจหน่อยแต่พอไปฟังอาจารย์ผู้หญิงคนหนึ่งพูดนะครับแกพูดเหมือนแกเป็นคนว้าแดงเลยดินแดนที่เสียไปก็ยกให้เขาไปเถอะประมาณนั้นนะครับชาวไทยท่านที่ห้าให้มุมมองว่าทำไมต้องเจรจาอีกถ้าพูดคุยกับว้าแดงให้มันถอนออกไปได้ก็ต้องพูดคุยกับมันให้หยุดเลิกผลิตยาบ้าส่งเข้าประเทศไทยด้วยนะครับชาวไทยท่านที่หกให้มุมมองว่ารัฐไทยไปคุยกับคนเถื่อนเพื่ออะไรคนไม่มีประเทศเป็นของตัวเองก็เท่ากับรัฐไทยยอมรับว่าว้ามีประเทศมีอาณาเขตนะครับชาวไทยท่านที่เจ็ดให้มุมมองว่าบอกไม่อยากรบแต่ไม่ถอนกำลังที่ล้ำเข้ามาทำเหมือนตัวเองไม่ผิดไม่ถอนก็ล้างให้มันละลายไปเลยนะครับชาวไทยท่านที่แปดให้มุมมองว่าพูดคุยกันมา ยี่สิบ ปีว้าไม่ออกแถมได้พื้นที่ถ้าทุกประเทศทำแบบนี้ไทยก็ไม่ต้องรบกันไม่ต้องมีทหารด้วยนะครับชาวไทยท่านที่เก้าให้มุมมองว่าอ่อนโยนจนอ่อนแอโดนรอบๆบ้านทุกๆชาติขยุมหัวเล่นนี่แหละสยามเมืองยิ้มชาวไทยท่านสุดท้ายให้มุมมองว่าเราไทยเราทำสัญญากับอังกฤษคุยกันรู้เรื่องว้ามาที่หลังต้องยึดตามนั้นตามที่เราสัญญากับอังกฤษไว้นะครับผมนั่นคือมุมมองของพี่น้องชาวไทยพี่น้องทางบ้านมีมุมมองอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยก่อนลาจากกันนะครับขอให้พ่อในพี่น้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองและใน อี พี นี้ถ้าแอดนำเสนอผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยก่อนจบคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีและเจอกันใหม่ อี พี หน้าและอย่าลืมกดติดตามช่อง Laboibin ด้วยนะครับขอบคุณครับ